สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักอีกครั้งนะคะ กลับมาพบกับครูฝนในรายวิชาการงานอาชีพนะคะเด็กๆเห็นในภาพนี้ไหมคะ จะเป็นภาพเกี่ยวกับการทำความสะอาดใช่ไหมคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆในการทำความสะอาดนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ครูฝนก็จะพา มาสาธิตนะคะ วิธีการทำงานบ้านว่าต้องควรทำอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะไปสาธิตวิธีการทำงานบ้านนะคะ เรามาดูกันก่อนค่ะว่า หลักการปัดกวาดนะคะ มีวิธีการปัดอย่างไรนะคะ ปัดอย่างไรถึงจะถูกวิธีนะคะ วันนี้นะคะครูฝนจะมาสาธิตให้เด็กๆดูด้วยกันสองวิธีนะคะ เรามาดูวิธีหลักการปัดกวาดกันก่อนนะคะ หนึ่งค่ะ กวาดจากที่สูงลงมาหาที่ต่ำนะคะ คือกวาดจากเพดานฝาผนังหลังตู้นะคะ แล้วจึงกวาดพื้น เพราะว่าถ้ากวาดจากที่ต่ำก่อนนะคะ เมื่อกวาดที่สูงกว่าจะทำให้ฝุ่นตกลงสู่พื้นนะคะ ทำให้เสียเวลาต้องกวาดใหม่อีกครั้งค่ะเด็กๆ ข้อที่สองนะคะ เมื่อทำการกวาดนะคะ ต้องกวาดไปข้างหน้า โดยกวาดฝุ่นผงไปกองไว้ที่เดียวกันนะคะ แล้วจึงกวาดเศษผงทิ้งที่ตักผงนั่นเองค่ะ แล้วก็ข้อที่สามนะคะ กวาดจากด้านในออกไปด้านนอกนะคะ และขณะกวาดไม่ควรยกปลายไม้กวาดสูงเกินไป เพราะจะทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจายนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ขณะทำการกวาดนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นละอองเข้าจมูกเข้าปาก ผู้กวาดควรอยู่เหนือทิศทางลมนะคะ ส่วนข้อที่ห้านะคะ บริเวณที่มีฝุ่นหนามากนะคะ เมื่อทำการกวาดควรมีผ้าปิดจมูกนะคะ เด็กๆ หรือใช้เครื่องดูดฝุ่นแทนการกวาดนะคะ เพราะการดูดฝุ่น เครื่องดูดฝุ่นนะคะ จะทำให้ฝุ่นฟุ้งนะคะ กระจายน้อยกว่าการกวาดนั่นเองค่ะ สำหรับนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการกวาดนั่นก็คือ ไม้กวาดค่ะนะคะ นี่ก็คือสิ่งของจำเป็นอย่างแรกนะคะ ที่ใช้ในการกวาดบ้านนะคะ แล้วก็ที่สองนะคะ ที่โกยผงนะคะ เด็กๆ ต่อมานะคะ การถูบ้านนะคะ เรามาดูวิธีการถูบ้านกันนะคะ เด็กๆคะวิธีการถูบ้านก็จะคล้ายๆการกวาดบ้านนะคะ ซึ่งจะถูจากด้านในนะคะ ออกมาด้านนอกนะคะ ซึ่งอันดับแรกนะคะ ที่เด็กๆจะทำการถูนะคะ เด็กๆเอาผ้าหรือไม้ถูพื้นนะคะ ไปชุบน้ำนะคะ แล้วก็ปั้นให้หมาด แล้วก็เริ่มการถูได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าต้องถูจากด้านในนะคะ ออกมาด้านนอกนะคะ เรามาดูอุปกรณ์นะคะว่าการจะถูบ้านเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือไม้ถูพื้นนะคะ ส่วนอันต่อมาก็คือถังน้ำนะคะ ใช้สำหรับใส่น้ำเพื่อล้างไม้ถูพื้นนะคะ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นน้ำยาถูพื้นนั่นเองค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ในการถูพื้นนะคะ และถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสาธิตการกวาดห้องหรือกวาดบ้าน แล้วก็การถูพื้นกันค่ะเด็กๆ สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนทฤษฎีนะคะ เกี่ยวกับการกวาดการถูไปแล้วนะคะ วันนี้ครูฝนก็จะพาเด็กๆนะคะ มาสาธิตนะคะ วิธีการกวาดพื้นนะคะ แล้วก็ถูพื้นนะคะอ่ะมาดูขั้นตอนแรกนะคะ อุปกรณ์ของเราก็คือไม้กวาดฝุ่นนะคะ หรือว่าไม้ขนไก่นะคะ บ้านทุกคนต้องมีแน่นอนเลยใช่ไหมคะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เรานะคะจะกวาดพื้นนะคะ เราก็ต้องกวาดฝุ่นออกก่อนนะคะ ซึ่งครูฝนบอกไปแล้วว่าในคลิปวิดีโอนะคะ เด็กๆจะต้องกวาดจากที่สูงก่อนนะคะ ซึ่งที่สูงของเรานะคะก็จะเป็นชั้นวางของนะคะ โต๊ะหรือว่าตู้นั่นเองนะคะ เด็กๆก็ปัดฝุ่นให้ลงมาก่อนนะคะ พอถ้าเด็กๆกวาดพื้นก่อนนะคะ เด็กๆกวาดพื้นเสร็จปุ๊บ เด็กๆค่อยมาปัดฝุ่นอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้ฝุ่นนะคะ กลับมากองที่พื้นเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นเด็กๆต้องปัดฝุ่นข้างบนนะคะ บนที่สูงก่อนนะคะ โดยใช้ไม้ขนไก่หรือว่าผ้าชุบน้ำหมาดๆก็ได้นะคะ เด็กๆก็กวาดไปเลยค่ะ กวาดตามซอกตามมุมนะคะ ตามบ้านของนักเรียนนะคะ กวาดให้สะอาดเสร็จปุ๊บนะคะ เด็กๆค่อยจะไปเริ่มขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ กวาดฝุ่นไปแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือการกวาดพื้นนั่นเองค่ะ เมื่อฝุ่นของเรานะคะลงมาข้างล่างแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการกวาดนะคะ กวาดยังไงนะคะครูฝนมีวิธีก็คือวิธีแรกนะคะ จับไม้กวาดในข้างที่เด็กๆถนัดนะคะ จับให้พอดีนะคะ ไม่แน่นจนเกินไปแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปนะคะ เวลากวาดนะคะ ให้กวาดจากด้านในสุดนะคะ ออกไปด้านนอก เช่น ตรงในบ้านนะคะ กวาดออกไปทางประตูนะคะ เวลากวาดนะคะ กวาดไปทางเดียวแบบนี้นะคะ เด็กๆไม่กวาดไปหน้าไปหลังไปด้านข้างนะคะ เวลากวาดให้กวาดไปฝั่งเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เวลากวาดนะคะ เด็กๆไม่ควรยกไม้กวาดขึ้นสูงแบบนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะจะทำให้ฝุ่นของเรานะคะฟุ้งกระจายไปทั่วนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าบางคนนะคะ แพ้ฝุ่นก็อาจจะทำให้เกิดอาการคัดจมูกได้นะคะ เวลากวาดนะคะ กวาดต่ำๆแล้วก็สะบัดเล็กน้อยเพื่อให้ฝุ่นหลุดไปกองนะคะ แล้วก็กวาดแนวเดิมอีกนะคะ เพื่อให้ฝุ่นไปกองที่เดียวกัน แล้วก็สะบัดเล็กน้อยนะคะ เมื่อเด็กๆกวาดเสร็จนะคะ ฝุ่นของเรานะคะ ก็กวาดให้มันฝุ่นเราของเรามันเป็นกองนะคะ ก็จะได้ กองแบบนี้นะคะ นี่ก็คือสมมุติว่าเป็นกองฝุ่นของเรานะคะทำยังไงนะคะ เมื่อเป็นฝุ่นเสร็จแล้วนะคะ อุปกรณ์ต่อมาของเราก็คือที่ตักเศษฝุ่นนะคะ หรือที่เรียกว่าที่ตักผงนะคะ ที่ตักผงฝุ่นนะคะ เวลาทำนะคะทำคือ หนึ่งมืออีกข้างนะคะ จับที่ตักผงไว้นะคะ แล้วก็วางระนาบไปกับพื้นนะคะ แล้วก็ใช้ข้างที่เราถนัดนะคะ จับไม้กวาดนะคะ แล้วก็กวาดฝุ่นเข้ามาในนี้นะคะ กวาดซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าฝุ่นของเราจะหมดนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนการกวาดพื้นนะคะ เด็กๆคะ หลังจากที่เรานะคะได้กวาดฝุ่นไปแล้วนะคะ กวาดพื้นไปแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือการถูพื้นนั่นเองค่ะ ซึ่งก็มีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ หนึ่งคือถังใส่น้ำนะคะ สอง ผ้านะคะ ผ้าแห้ง แล้วก็น้ำยานะคะ น้ำยาถูพื้น และที่สำคัญนะคะก็คือถุงมือนั่นเองค่ะ ถุงมือนะคะใส่เพื่ออะไรนะคะ หนึ่งก็คือใส่เพื่อบางคนแพ้น้ำยานะคะ แพ้น้ำยาถูพื้นนะคะ น้ำยาถูพื้นอาจจะกัดมือเราได้นะคะ แล้วก็สองนะคะ ป้องกันไม่ให้มือเปียกก็ได้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ประโยชน์ที่สามก็คือนะคะ ไม่ให้เชื้อโรคติดมือเรานั่นเองนะคะ การใส่ถุงมือนะคะ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ใส่นะคะ สามารถเอามือเปล่าก็ได้ แต่นะคะ เวลาทำความสะอาดเสร็จหรือว่าถูพื้นเสร็จก็ควรล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ ครูฝนได้เตรียมน้ำใส่ถังมาแล้วนะคะ ในปริมาณที่พอดีไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปนะคะ แล้วก็นำน้ำยาที่เตรียมไว้นะคะ เทใส่นะคะ ผสมลงไปในน้ำนะคะ ในปริมาณที่พอดีนะคะ แล้วก็คนนะคะให้น้ำยาละลายไปกับน้ำนะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็คือใช้ผ้านะคะ ชุบน้ำนะคะ ชุบน้ำนะคะ แล้วก็ครูฝนนะคะ ขออนุญาตเอามือนี้นะคะ บิดผ้าให้หมาดนะคะ เพื่ออะไรนะคะ ทำไมถึงต้องบิดผ้าให้หมาดไม่ให้เปียกนะคะ เพื่อหนึ่งนะคะ ไม่ให้พื้นของเราเปียกจนเกินไป เช่น พื้นของครูฝนนะคะ ไม่สามารถถูกน้ำได้มากนะคะ เพราะว่าเป็นพื้นไม้นะคะ จะทำให้พื้นของเราบวมนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ผ้าต้องปั้นให้หมาดนะคะ เมื่อ ปั้นผ้าหมาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มการถูกันเลยนะคะ เวลาถูนะคะ ถูจากด้านใน ออกมาด้านนอกนะคะ เวลาถูนะคะ ถูไปแนวเดียวกันแบบนี้นะคะ เด็กๆใน ในกรณีที่เป็นพื้นไม้นะคะ ถ้าสมมุติเป็นไม้นะคะ ไม้ถูพื้นนะคะ เด็กๆก็สามารถจุ่มในถังแบบนี้ก็ได้นะคะ จุ่มลงไปแล้วก็ปิดไม้ถูพื้นให้หมาดแล้วก็มาถูนะคะ เวลาถูก็ถูไปแนวเดียวกัน แต่ในวันนี้นะคะครูฝนมาสาธิตการถูด้วยการใช้ผ้านะคะ ซึ่งก็เป็นวิธีที่คล้ายกันนั่นเองนะคะ เด็กๆก็ถูไปในแนวเดียวกันนะคะ เพื่ออะไรนะคะ เพื่อที่หนึ่งนะคะ แนวผ้านะคะ แนวถูของเราก็จะเป็นแนวเดียวกันนะคะ แล้วก็จะดูสวยงามนะคะ ฝุ่นก็จะไปกองอยู่ที่เดียวนะคะ แล้วก็ฝุ่นก็จะไม่กระจายไปรอบๆนั่นเองค่ะ นี่ก็คือวิธีการถูพื้นนั่นเองค่ะ